อย่างเงี้ยค่ะ กินเยอะไม่ได้ขนาดนั้นอย่างเงี้ย วันนี้อยู่คณะตัวเองค่ะ สว่างอีกแล้ว แต่ว่าดีว่าวันนี้เล่นใกล้เล่นในเมือง เจอกันวัดเลียบนะคะทุกคน วันนี้เล่นในเมือง จินนี่ สวัสดีค่ะ พี่สลินี ใช่ค่ะ ขวัญเพิ่งมาเป็นตอนท้อง เพิ่งรู้ว่าเป็นเบาหวานตอนท้องนี่แหละ ก็ดีนะพี่จุ๊บเนาะแบบเขาให้ยาอีกตัวหนึ่งมาเพื่อที่จะแบบ ช่วยให้เราแบบกินได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย หมอไม่อยากให้น้ำหนักลด แต่ก็เหมือนยี่หวาดู ในโปรแกรมที่มันโหลดในโทรศัพท์ก็ยี่หวาก็1,800กว่าแล้วนะ ก็ถือว่าน้ำหนักลงลูกอยู่ค่ะ พี่ชอ กักกี้ น้ำหนักลงยี่หวาอยู่ แต่ว่าขวัญนะดิ ต้องกินให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อย คิดถึงยี่หวาอยากไปหาหมอท้องอ่ะ อยากเป็นเจ้าสาว <laughs> อยากเห็นหน้าลูก แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ของสอนรักก็สว่างด้วยนะพรุ่งเนี้ย ของสอนรักก็สว่างเหมือนกันนะคะ เล่นที่โชคชัยอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
เราทานมาละ โอ้ขวัญนะกินไม่เป็นพี่กินอย่างนั้นไม่เป็นอะมะระขี้นกอะไรเงี้ยแบบ คือเราต้องเน้นโปรตีนด้วยอะเน้นผักเน้นโปรตีนเยอะๆอะไรเงี้ยให้ลูก เราก็กินของทอดของอะไรแบบ ได้ไม่เยอะกินมากไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ต้องคุมทุกอย่างเลย โอ้กระเต้นมาถ่ายได้เลยวันหลังอะ วันนี้เล่นในโคราชเลยค่ะ เล่นในตัวเมืองโคราชเลย ขอบคุณค่ะ อะไรก็กลัว เอาอะไรเข้าปากก็กลัวอะไรเงี้ย จนบางครั้งแบบบางทีมัน น้ำตาลมันลดเกินไปอะไรเงี้ย หมอก็ไม่อยากให้ลดมันคุมยากนะ เอาจริงๆมันคุมยากนะ มันกินปริมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยน้อยไปมากไปเนี่ย ก็เป็นอะไรที่คุมยากนะ ใช่เจนนี่เราก็อยากเจอเหมือนกัน วันนี้ไม่ได้ไปค่ะพี่มุกดาวันนี้อยู่คณะตัวเอง สวัสดีน้องสาวมงนะคะ สวัสดีน้อง สวัสดีพี่ขวัญด้วย ฝากเป็นกำลังใจให้น้องยี่หวากันบ้างนะคะ วันนี้ ยี่หวามาแล้ว ไปหาหมอมา น้องยี่หวาไปหาหมอมา
ซื้ออะไร
อยากกินข้าว
เก่งลงหน่อย